คำเตือน รายการนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดี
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 ครับ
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 GHOST GURU รู้เรื่องผีแล้วคุณจะไม่กลัวผีนะครับ มาบันทึกเทปกันต่อแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องราวที่อ่าจริงๆถ้าอยู่ในแวดวงนี้ก็น่าจะเห็นบางสิ่งบางอย่างนะครับ นั่นก็คือเรื่องของเหล็กจารมีไว้ทำอะไรนะครับ ประโยชน์ของมันคืออะไร แล้วก็ทำไมต้องเป็นเอาเหล็กมาจารด้วย จารในที่นี้คืออะไรกันแน่บางคนยังไม่รู้ แต่ว่าสำหรับคนที่เคยเจอแบบเครื่องรางของขลังก็น่าจะพอเข้าใจตรงมุมนี้นะครับ คุณต้ามีอ่าความรู้เกี่ยวกับเหล็กจารบ้างไหมครับ
ก็เคยสงสัยนะครับว่าเหล็กจารเนี่ยธรรมดาเนี่ยจะรู้สึกว่าเหมือนเอาอะไรมาขีดขีดแต่จริงๆแล้วมันเหมือนต้องเป็นอุปกรณ์โดยเฉพาะเลยครับ
อืม
เหมือนแบบว่าดูแล้วแบบจริงจังอ่ะมันเป็นแบบเป็นเหล็กจารโดยเฉพาะมีเป็นด้ามมีแบบสลักเผลอๆบางอันก็มีปลุกเสกด้วยอะไรเงี้ยฮะ
อืม นะครับต้องขอข้อมูลจากอาจารย์รอบทิศครับผม
ครับก็จริงๆคือเหล็กจารเนี่ยมันก็เกิดมาจากการที่เราจะทำวัตถุมงคลเนี่ยมันก็จะต้องประกอบด้วยรูปกับนามใช่ไหมครับนามก็คือการที่เราอธิษฐานจิตลงไปทีนี้ก่อนที่จะอธิษฐานจิตมันก็ต้องมีรูปก่อนซึ่งถ้ามันเป็นวัตถุมงคลที่มีรูปเป็นรูปพระรูปเทวดาแล้วมันก็จบแต่ถ้าเกิดมันอย่างเช่นมันเป็นแผ่นโลหะเราก็ต้องวาดรูปลงไปก่อนว่าจะเป็นยันด้านไหนยันตีนิสิงเหยันท้าวเวสสุวรรณยันโสรสซึ่งการที่เราจะวาดลงไปในโลหะได้ก็แน่นอนว่าถ้าใช้ดินสอใช้อะไรต่างๆพวกนี้มันก็คงไม่ติดเพราะฉะนั้นจึงต้องมีการขูดลงไปเพื่อให้โลหะนั้นมันเป็นรอยตามที่ที่เราต้องการซึ่งแน่นอนว่าแผ่นโลหะที่มีความแข็งค่อนข้างมากที่สุดอันนึงก็คือเหล็กเราจึงต้องใช้เหล็กเป็นหัวในการที่เราจะจารลงไปมันก็เลยเกิดเป็นการทำเป็นเหล็กจารขึ้นมานะครับอย่างอันนี้นี่ก็เป็นเหล็กจารซึ่งแน่นอนว่าตอนแรกมันก็ไม่ได้มีรูปแบบเฉพาะหรอกนะครับตอนแรกๆมันก็คงจะเป็นแท่งเหล็กธรรมดาหรือบางคนก็เอาเข็มสักหรือเอาอะไรอย่างเงี้ยมาแต่ทีนี้พอมันเริ่มมีวิทยาการมากขึ้นเขาก็ต้องพยายามพัฒนาให้มันมันถนัดมือขึ้นเหมือนกับดินสอนะครับเพราะฉะนั้นหลักๆของเหล็กจารเนี่ยคือตัวหัวเนี่ยนี่จะเป็นเหล็กเพื่อที่จะได้สามารถจารลงในแผ่นทองเหลืองแผ่นเงินแผ่นทองคำได้หมดเพราะมันจะแข็งกว่าส่วนตัวด้ามอันนี้คือแล้วแต่ศิลปินจะรังสรรค์เลยคือจะเป็นเหล็กก็ได้เป็นไม้เป็นงาได้หมดนะครับแล้วแต่อย่างด้ามนี้เป็นเป็นทองเหลืองซึ่งอ่าอย่างด้ามนี้เป็นทองเหลืองที่เก่าเลยเพราะอันนี้เป็นของหลวงตานะครับของหลวงตาม้าซึ่งท่านทำตามรูปแบบเหล็กจารเดิมของหลวงปู่ดู่ของหลวงปู่ดู่เดิมเนี่ยเหล็กจารของท่านเนี่ยจะเอาก้านชนวนที่ได้จากการเทพระที่เหลือเนี่ยเราจะเห็นว่าลักษณะเหมือนก้านชนวนนะครับมาตัดแล้วก็เสียบไว้เป็นหัวเหล็กจารซึ่งลักษณะแบบนี้เนี่ย หลวงตาท่านก็เอามาทำตามในรุ่นแรกๆแล้วก็ แจกให้กับลูกศิษย์ใกล้ชิดไม่กี่คนนะครับทำไว้น้อยมากรุ่นนี้ผมได้มาเป็นสิบปีแล้วตั้งแต่สมัยบวชอยู่กับท่านนะครับก็จะมีน้อยมากด้านในก็จะอุดผงวิเศษต่างๆแล้วก็พอมารุ่นหลังพอรุ่นนี้หมดไปลูกศิษย์ต่างๆก็เรียกร้องอยากได้กันมากท่านก็เลยทำเป็นรุ่นสองขึ้นมา อันนี้ก็จะมีการเขียนว่ามีชื่อมีอะไรต่างๆลักษณะจะคล้ายกันนะครับแต่ความเก่าจะเห็นว่าต่างกันเยอะ คือเหล็กจารถ้าเป็นโลหะเนี่ยจะมีข้อดีคือถ้าเป็นโลหะทั้งอันเนี่ยมีข้อดีคือน้ำหนักค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเวลาจารลงไปมันไม่ต้องออกแรงกดเยอะเราจะจะจารได้ได้สบายขึ้น แต่ว่าข้อเสียคือน้ำหนักมันมากเพราะฉะนั้นเราจารนานๆมันก็จะเมื่อยกว่าปกติแล้วก็พกพาค่อนข้างยากเหมือนกันเพราะฉะนั้นคือ ถามว่าอันไหนศักดิ์สิทธิ์อะไรต่างกันไหมไม่ต่างแล้วแต่ความถนัดของของแต่ละอาจารย์ที่ที่ที่ถนัดในการจาร อย่างผมจะถนัดพวกเหล็กที่น้ำหนักเยอะหน่อยเพราะมันจะจารได้ได้สบายขึ้นนะครับ แล้วก็อย่างที่ต้าถามว่าต้องเสกไหม จริงๆมันเป็นแค่สื่อเพื่อผ่านจิตเราลงไปยังแผ่นโลหะ เพราะฉะนั้นจริงๆถ้าเกิดครูบาอาจารย์ที่ชำนาญเนี่ยบางทีท่านลืมเหล็กจารไปเนี่ยท่านเอาก้านร่มมาจารก็ได้ท่านหยิบเอาเข็มสักมาจารก็ได้เอาดินสอกดจารลงไปหรือเอาปากกาลอตติ้งที่หัวมันแข็งๆหน่อยจารลงไปก็ใช้ได้ แต่ถ้าเหล็กนั้นมันผ่านการเสกมาแล้วเป็นเหล็กที่ติดใช้ติดต่อกันมาในครูบาอาจารย์แต่ละรุ่นแต่ละรุ่น มันก็จะมีพลังงานของครูบาอาจารย์แต่ละท่านประสิทธิอยู่ในนี้การเสกการจารให้เกิดผลมันก็จะง่ายขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือแล้วแต่ advance คือถ้า advance ไปแล้วเหล็กอะไรก็ได้แต่ถ้าเริ่มต้นถ้ามีการปลุกเสกอธิษฐานจิต ไว้ก่อนก็ก็ก็จะใช้ได้ดีขึ้นนะครับ อย่างอ่ะอย่างตัวอย่างอันเนี้ยอย่างนี้ก็จะเป็นการจารอย่างที่ผมจารตัวยันยันนารายณ์ที่เราเคยคุยกันในคราวที่แล้วอย่างเงี้ยก็คือเราก็ เนี่ยมันก็ต้องใช้เหล็กตัวเนี้ยขีดลงไปให้เป็นรูปลักษณ์ต่างๆพอเกิดรูปลักษณ์เสร็จเราก็อธิษฐานพลังงานใส่ลงไปมันก็จะเกิดเป็นเป็นยันเกิดขึ้น แต่ทีนี้บางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องนี้มันไกลตัวนี่เราไม่ได้เป็นเกจิอาจารย์เราต้องใช้ไหมเดี๋ยวนี้บางคนก็ใช้นะครับเพราะว่าบางทีเดี๋ยวนี้สิ่งที่เขาใช้กันมากก็คือใช้กับพวกเวลาที่เขาไปหล่อพระ เวลาไปหล่อพระเนี่ยเราจะเห็นว่าเขาจะที่วัดเขาก็จะมีแผ่นทองเหลืองแผ่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ให้เราเขียน ซึ่งโดยส่วนใหญ่เราก็ไม่มีอะไรอ่ะเราก็ใช้ปากกาเขียนมันก็จะเขียนติดบ้างไม่ติดบ้างแต่ถ้าเกิดเรามีเหล็กจารติดตัวไว้สักอันหนึ่งเนี่ยเวลาไปหล่อพระเราก็สามารถจารลงไปในแผ่นทองเหลืองนั้นซึ่งการจารในที่นี้จะไม่เหมือนกับการจารตะกรุด เพราะการจารตะกรุดคือคุณเสกด้วยคาถาด้วยอะไรต่างๆแต่การจารแผ่นหล่อพระเนี่ยคือคุณ อธิษฐานฝากกระแสตัวเองลงไปในแผ่นโลหะนั้นเพื่อจะนำไปหลอม เพื่อให้เมื่อใดก็ตามที่บุญใดเกิดกับพระองค์ที่หลอมขึ้นมาเนี้ย บุญนั้น กลับมาถึงเราด้วย บุญใดที่เกิดกับเราทุกครั้ง จะไปสวดนั้นไปกับพระองค์นี้ด้วยเป็นการเชื่อมพลังงานกันเพราะฉะนั้นการจารในการ หล่อพระเราก็อาจจะไม่จำเป็นต้องสวดคาถาอะไรก็ได้แต่ใช้การอธิษฐานเอาง่ายๆแบบว่าบุญใดที่เกิดกับข้าพเจ้าขอบุญนั้นเกิดกับพระองค์นี้ตลอดไปบุญใดที่เกิดกับพระองค์นี้ข้าพเจ้าขออนุโมทนากับพระองค์นี้ไว้ตลอดชีวิตอะไรเงี้ยก็ได้หรือบางคนอาจจะสวดคาถาง่ายๆที่ตัวเองสวดเป็นประจำสวดจักรพรรดิสวดนะโมพุทธายะสวดคาถาเงินล้านคาถาชินบัญชร ก็ได้เวลาเขียนถ้าเขียนยันไม่เป็นก็สามารถจะเขียนเป็นรูปพระก็ได้เขียนเป็นชื่อนามสกุลตัวเองและคนอื่นๆก็ได้อะไรอย่างเงี้ยได้หมดนะครับเพราะมันเป็นแค่การฝากกระแสลงไปเท่านั้นเอง
อืม
อันนี้ก็คือลักษณะของการใช้ เหล็กจารสำหรับ ในสองรูปแบบคือสำหรับคนที่ทำตะกรุดโดยตรงก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ถ้าเกิดคนที่เขาใช้ในการหล่อพระเขาก็จะใช้อีกรูปแบบหนึ่งนะซึ่งเดี๋ยวนี้หาซื้อได้ง่าย มีแม้กระทั่งเหล็กจารไฟฟ้า
อืม
คือมันจะเหมือนเข็มสักมันจะจิ้ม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 เป็นเป็นต่อเนื่องซึ่งอันนั้นจะดี ตรงที่ว่าเราไม่ต้องใช้แรงกดที่มือเลยในกรณีที่แบบหลวงพ่อท่านอายุเยอะแล้วหรือต้องจารโลหะที่มันค่อนข้างแข็งมันขูดยากอย่างเงี้ยตัวนั้นก็จะช่วยให้การจารมันมันสะดวกมากขึ้นเดี๋ยวนี้ก็มีนิยมใช้กันมากขึ้นเหมือนกันนะ
อืมนะครับ ถ้ามีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ
ก็หมดครับ
ครับเพราะ
หมดคำถาม
อืม
อ๋ออ๋อผมลืมไปอันนึงมีคนถามอันนี้อีกอันนึงเหมือนกันซึ่งต้าเหมือนจะเคยถามเหมือนกันคือ พอเราได้วัตถุมงคลมาเนี่ยเราชอบเอาไปให้พระท่านจารให้อีกทีได้เหรียญได้อะไรอย่างเงี้ยคนชอบถามว่า
<laughs> ครับ
จารเพิ่มแล้วมันจะศักดิ์สิทธิ์เพิ่มไหมหรือไม่ต้องจารก็ได้หรืออะไรประมาณเนี้ยอันนี้ก็เห็นเรื่องมาใกล้ๆกันก็เลยฝากไว้ตรงนี้ด้วยก็ได้นะครับ
ครับ
ก็คือในการที่ท่านจารเนี่ยมันจะมีอยู่สองกรณีเหมือนกับที่เราจารเมื่อกี้เลยคือจารเพื่อหล่อพระกับจารเพื่อทำตะกรุด คือในกรณีแรก ถ้าพระองค์นั้นสมมุติว่าอาจจะเสกมาจากที่อื่นหรือท่านเสกแล้วมันยังไม่เต็มหรืออะไรอย่างเงี้ยเวลาที่ท่านจารท่านอธิษฐานคาถาลงไปเนี่ย มันคือการเพิ่มพลังงานลงไปในนั้น ก็มี แต่ในอีกกรณีหนึ่งถ้าเป็นเหรียญที่ท่านเสกมาจนเสร็จจนจบแล้วเนี่ย การที่ท่านจารลงไปคือท่านขอฝากกระแสตัวเองไว้กับเหรียญนี้ด้วยสมมุติ อ่าอย่างเช่นสมมุติว่าเรามีเหรียญหลวงปู่ดูมาแล้วเราเอาไปให้หลวงตาอาจารย์อย่างเงี้ยหลวงปู่ดูท่านเสกมามันก็เต็มอยู่แล้วเพราะเป็นอาจารย์ของหลวงตาเพราะฉะนั้นเวลาหลวงตาอาจารย์ท่านไม่ได้จาร เสกอะไรเพิ่มแล้วแต่ท่านขอฝากกระแสไว้กับตัวเหรียญนี้ด้วยว่าบุญใดเกิดกับเหรียญนี้ข้าพเจ้าอนุโมทนาในเหรียญนี้เหมือนการหล่อพระเลยเพราะฉะนั้นในกรณีแบบนี้มันก็จะไม่ต้องมีพลังงานเพิ่มเพราะว่ามันเป็นน้ำเต็มแก้วแล้วเพียงแต่ว่าจะมีน้ำสีต่างๆที่คือเกจิอาจารย์แต่ละองค์เนี่ยท่านฝากกระแสเพิ่มลงไปด้วยเพิ่มลงไปด้วยแค่นั้นเอง
ครับ
ซึ่งมันจะมีข้อดีตรงที่ว่าการใช้พระให้ได้ผลเนี่ยมันคนใช้ครึ่งหนึ่งคนเสกครึ่งหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นเหรียญเปล่าๆล้นๆไม่มีการจารเราก็ศรัทธาระดับหนึ่งแต่ถ้าเราเห็นเหรียญโอ้โหหลวงพ่อจารสิบยี่สิบตัวเต็มเลยความศรัทธามันจะเพิ่มมหาศาลเพราะฉะนั้นพอเราศรัทธามากการใช้พระก็เลยเกิดผลมากขึ้น
อืม
พอมันเกิดผลมากขึ้นคนก็เลยไปคิดว่านี่ไงเพราะหลวงพ่อจารเพิ่มให้จริงๆไม่เกี่ยวเหรียญมันเสกเสร็จไปแล้วจะจารไม่จารก็เท่าเดิมแต่เราอะศรัทธามากขึ้นเราเลยมั่นใจมากขึ้นจิตเรามีกำลังก็เลยดึงพลังงานของพระมาใช้ได้ดีขึ้นแต่จริงๆเท่ากัน
ครับผม อืม ก็น่าจะได้คำตอบครบถ้วนนะครับสำหรับเหล็กจารมีไว้ทำอะไรนะครับ ก็น่าจะมีข้อมูลเต็มที่เลย แต่ถ้าใครที่ยังสงสัยอยู่นะครับ ก็สามารถจะคุยกับอาจารย์รอบทิศได้นะครับ ที่ทาง inbox ของแฟนเพจ GHOST GURU นะครับ แล้วก็อย่าลืมแล้วกันนะครับ ทุกวันเสาร์นี้ก็จะมีอาจารย์รอบทิศมาคุยกันสดๆเลยนะครับ ก็คือทุกวันเสาร์สามทุ่มโดยประมาณที่ทางแฟนเพจนะครับ ใครที่อยากจะรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับ คุณคอมเมนต์มาใน อ่า คลิป YouTube คลิปนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าในทาง เอ่อ แฟนเพจนะครับ inbox หรือว่าคอมเมนต์ได้ตลอดนะครับ ขอบคุณที่ตามพวกเราด้วยครับ ทุกช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ YouTube อ่า แฟนเพจ TikTok แล้วก็ อ่า หลากหลายช่องทางที่สนับสนุนกันมา ไม่ว่าจะเป็นการซื้อเสื้อ สั่งซื้อเสื้อ หรือว่าสั่งซื้อสินค้าต่างๆในทางแฟนเพจนะครับ ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับ เทปหน้าเราจะคุยเรื่องอะไรกันต่อนะครับ GHOST GURU รู้เรื่องผีแล้วคุณจะไม่กลัวผี วันนี้พวกเราสามคนขอตัวไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ